ดูครับรถขึ้นไม่ได้ครับรถขึ้นไม่ได้ครับรถขึ้นไม่ได้ครับจัดเด็ดครับ ขึ้นได้พอดีครับเจ็ดเด็ด เมื่อกี้รถขึ้นไม่ได้จัดเด็ด เออดูครับตรงนี้แล้วเริ่มไฟล่าเลยครับเจ็ดเด็ดครับ จัดเด็ดเมื่อกี้จัดเด็ดโอ้ยกลับมากเลย ลงครับลงครับ เช็ดเด็ดฟาดเช็ดเด็ดครับชาบวชฟาดเช็ดเด็ด
เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวไว้ทอด แล้วก็ยำยำกับปลากระป๋อง
เจ็ดเด็ดนะเมื่อกี้เจ็ดเด็ดสนุกมากเลยครับเสียดายไม่ได้ถ่ายตอนนั้นครับ นี่ครับไม่โกก็เริ่มมาบังด้วยครับ นี่รับเรียนรีรับเสือมิดคอครับมาทำอะไรไม่รู้ครับ นี่ครับอยู่นู่นครับโอเคนะครับ